ขอเชิญตั้งใจบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ต่อไปตั้งนะโมพร้อมกันสามครั้งเพื่อทำการขอขมาโทษและสำรวมกายวาจาใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ผิดพลาดล่วงเกิน ต่อพระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย กรรมที่เกิดทางกาย ทางวาจา ทางใจ เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา ตลอดจนปัจจุบันนี้ และจนกระทั่งข้าพเจ้าทั้งหลาย กราบเท้าเข้าสู่พระนิพพาน
เท้าเข้าสู่พระนิพพาน
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
ได้โปรดงดโทษ
ได้โปรดงดโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด
แก่ข้าพเจ้า
สาธุสาธุสาธุ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุ ต่อไปก็ขอให้เราตั้งใจอุทิศส่วนกุศลกัน อิทังบุญญาพลัง
อิทังบุญญาพลัง
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
ณโอกาสนี
ณโอกาสนี้
้ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิต
ขอตั้งจิต
อุทิศผล
อุทิศผล
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ให้แก่บิดามารดา
ให้แก่บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
ที่รักษาข้าพเจ้า
ที่รักษาข้าพเจ้า
ที่ดูแลบุตรบริวารข้าพเจ้า
ที่ดูแลบุตรบริวารข้าพเจ้า
ดูแลที่อยู่อาศัย
ดูแลที่อยู่อาศัย
ดูแลที่ทำงาน
ดูแลที่ทำงาน
ดูแลพระศาสนา
ดูแลพระศาสนา
ดูแลประเทศ
ดูแลประเทศ
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้ากรุงพาล
เจ้ากีรุงพาลี
ญาติทั้งหลาย
ญาติทั้งหลาย
ธาตุทั้งสี่
ญาติทั้งสี่
แม่พระธรณี
แม่พระธรณี
แม่พระคงคา
แม่พระคงคา
แม่พระโพธิ์ศพ
แม่พระโพธิ์ศพ
พระเพลิงพระพลาย
เพลิงพระพาย
พระพิรุณ
พระพิรุณ
ท้าวมหาราชทั้งสี
ท้าวม่หาราชทั้งสี่
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้านคร
นคร
พระสยามเทวาธิราช
พระสยามเทวาธิราช
พระมหากษัตริย์ไทย
พระมหากษัตริย์ไทย
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์
เจ้าทุ่งเจ้าท่า
เจ้าทุ่งเจ้าท่า
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
พระวิษณุกรรม
ท้าววิษณุกรรม
ท้าววิรุณหก
ท้าววิรุฬหก
ท้าววิรูปักษ์
ท้าววิรูปักษ์
ท้าวทัตตรส
ท้าวทัศรส
โปรดเป็นสักขีพยาน
โปรดเป็นสักขีพยาน
และอนุโมทนา
อนุโมทนา
ในส่วนกุศลนี้
ส่วนกุศลนี้
และได้โปรด
และได้โปรด
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่กันและกันเถิด
แก่กันและกันเถิด
อหังอเวโรโหมิ
อะหังอเวโรโหมิ
ขอข้าพเจ้า
ขอข้าพเจ้า
อย่าได้มีเวรมีกรรมกับใครใครเลย
อย่าได้มีเวรมีกรรมกับใครใครเลย
อหังอัพยาปัจโจโหมิ
อะหังอัพยาปโชโหมิ
ขอข้าพเจ้า
ขอข้าพเจ้า
อย่าได้เบียดเบียนกับใครใครเลย
อย่าได้เบียดเบียนกับใค ใครเลย
อาหังอนิโคโหมิ
อาหังอานิโกโหมิ
ขอข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเล
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
ย อาหังสุขีอัตตานัง
อาหังสุขีอัตตานัง
ปาริหารามิ
ปาริหารามิ
ขอข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
จงเจริญด้วยมรรคผลนิพพาน
เจริญด้วยมรรคผลนิพพาน
ในปัจจุบันและตลอดกาลด้วยเทอญสาธุ
และตลอดกาลด้วยเถิด
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุสาธุสาธุ